สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้เลก็จะพาทุกคนมาไต่แรงกันอีกแล้วนะคะ ไป มามาทุกคนตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ ชึบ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 อืมเก็บไปก่อน โอเค ขออนุญาตฟาร์มตรงจุดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่อื่นกันนะคะ ไปทางนี้ดีกว่า โอเค ขอฟาร์มตรงจุดนี้ก่อน อุ๊ย มีเห็ดด้วย <laughs> พลาดเห็ดไม่ได้จริงๆค่ะ ใครเป็นบ้างที่แบบเจอเห็ดแล้วก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่น อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ทุกคนวิ่งไม่ทัน นายเติ้ล โอ้ย ยิงใครไม่ได้เลยค่ะ อี พี นี้ ไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่า เพราะแรงแพทแล้วด้วย โอเค บวกสามนะคะ <laughs> อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย